วงวาร คำเกิดใหม่ เข้าใจ ใช้เป็น ตอนนี้ขอเสนอคำว่า วงวาร เขียน วอแหวน งองู วอแหวน สระอา รอเรือ หมายถึง น่าสงสาร น่าเห็นใจมาก ตัวอย่างเช่น เราเดินไปเห็นคนกำลังทำงานอยู่จนมืดค่ำยังไม่เสร็จ จึงพูดว่า โอ้โห จนป่านนี้งานยังไม่เสร็จอีกหรือ วงวารจริงๆ นั่นคือเราสงสารที่ทำงานยังไม่เสร็จ ทำงานจนมืดจนค่ำ คำนี้ราชบัณฑิตยสภายังไม่กระดิก หรือยังไม่รับรอง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย